ฮะ
สวัสดีพี่น้อง
ไปยัง
ไปใส่มื้อนี้เขาสิไปใส่
ไปซื้อของ
ไปซื้อของ เอารถหยังไป
เอารถนี่แล้ว
เอารถเบนซ์เนาะ
นี่แล้วจอดอยู่ทางหลัง
โอ้รถเบนซ์งามๆเห็นบ่ค่ะ
นี่แล้วจอดอยู่นี่
เอาไปซื้อของมื้อนี้ผู้ใดขับเจ๊เพชร
เนาะคอยสิขับเองดอก
เจ๊เพชรขับเด้อสัน โอเค
ขับเองจ้า
ไปไปขึ้นรถไป ขึ้นรถ
ซื้อมาแล้ว
ใส่เปิดประตู
เปิดแล้ว
ไปซื้อของ ไปรถเบนซ์ <laughs> รถเบนซ์
ไปมาแม่
พามึงเอ้ยกูละว่ามันขั้นขาว กูจะเปิดประตู <laughs> ก็เจ้าแนมหน้ากู
มาแม่
อ้าว กี่ที่นั่งนี่
สองที่นั่งพอดี
<laughs> มีกี่ที่นั่ง
สองที่นั่งพัดกันครับ พัดกันครับ
ไปครับบ่เป็นเด้อเสีย พี่น้อง ของเมื่อตู้พากันไปซื้อของกินมาจ้า ไปเอาคลิปมาห้ามาฝาก ส่องออนสีแนะนำมาได้จ้าอยากฟังคลิปหยังอยากเบิ่งคลิปหยังเด้อมื้อนี้บ๊ายบาย ไปก่อนสิบ่ทันรถเยเพชร